สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 ที่น่ารักทุกคนนะคะ วิชาคณิตศาสตร์ของเราวันนี้ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 9 นะคะ เรื่องรูปสี่เหลี่ยมเป็นใบงานที่ 37 นะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมนะคะ การหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมเมื่อวานนี้คุณครูให้ดูไปแล้วนะคะ แต่วันนี้เราจะมาหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมโดยการใช้สูตรนะคะ รูปแรกเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าสูตรของเขาก็คือความกว้างคูณความยาว ความกว้างของเขาคือ2เซนติเมตร ความยาวคือ3เซนติเมตร เราก็จะใช้2คูณกับ3ตารางเซนติเมตร หน่วยก็คือตารางเซนติเมตรนะคะ ลูกการหาพื้นที่2คูณ3ได้เท่ากับ6ตารางเซนติเมตรนะ อันนี้ก็คือสูตรของรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าก็คือความกว้างคูณความยาว หรือจะเขียนย่อๆว่ากว้างคูณยาวก็ได้นะคะ มาดูรูปที่2รูปที่2เป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส สูตรของเขาก็คือ ความยาวด้าน ความยาวด้าน คูณความยาวของด้าน ความยาวของด้าน คูณความยาวของด้านนะคะ ความยาวของด้านก็คือของเขาจะเป็นด้าน ด้านคูณด้าน หรือเรียกย่อๆว่าด้านคูณด้าน ทุกด้านเราจะยาวเท่ากันนะคะ2เซนติเมตร 2เซนติเมตร เราก็จะใช้เป็น2คูณ2เท่ากับ4ตารางเซนติเมตรนะคะ เมื่อวานนี้เรานับเป็นตารางหน่วยใช่ไหม เราก็จะได้4เหมือนกันเห็นไหมลูก อันนี้ก็คือ2คูณ2ได้เท่ากับ4ตารางเซนติเมตรนะคะ ทีนี้เรามาดูใบงานของเรา ใบงานของเราวันนี้จะหาพื้นที่โดยการใช้สูตรนะคะ แสดงวิธีการหาพื้นที่โดยการใช้สูตร รูปแรกเป็นรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะลูก รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสก็คือสูตรก็คือความยาวของด้านคูณความยาวของด้านใช่ไหมคะ เรามาดูวิธีทำ เขียนเลย พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับ ความยาวของด้าน คูณความยาวของด้าน ความยาวของด้านของเขาอันนี้คือ10เซนติเมตรใช่ไหมคะ10เซนติเมตรของเราก็เท่ากับ10คูณ10ตารางหน่วยก็คือตารางเซนติเมตรนะคะ10คูณ10ได้เท่ากับ100ได้เท่ากับ100ตารางเซนติเมตร ตอบ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัส เท่ากับ 100 ตารางเซนติเมตร ทีนี้มาดูข้อ 2 ข้อ 2 เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า คุณครูจะเขียนแค่หัวไว้นะ เขียนแค่บรรทัดแรกให้ดู พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ไม่ใช่นะ พื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเท่ากับ ความกว้างคูณความยาว คูณ ความยาว นักเรียนก็จับตัวเลขมาใส่เองนะคะ คุณครูไม่ทำให้ดูเนาะ ทำเสร็จแล้วตกแต่งให้สวยงาม ถ่ายรูปส่งในอัลบั้มส่งงานวิชาคณิตศาสตร์เดือนมกราคมนะคะ ไม่ส่งงานผิดอัลบั้มนะคะ วันนี้คุณครูก็ฝากไว้เท่านี้นะลูก แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ